สวัสดีคุณเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเหมียววันนี้ทำงานไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
หรอ แล้วคืออันนี้คือเราอยู่ในวัยทำงานหรือเราเรียนอยู่หรือยังไงคะ
เพิ่งเรียนจบค่ะ
หรอ โอเค เรียนจบด้านไหนมา
บัญชีค่ะ
อ่าโอเค เป็นสาวบัญชีแบบนี้ไปโดนสิงโตตกเข้าเป็นสมุนเจ้าป่าตอนไหนล่ะคะคุณ
ตอน ซีตอนเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์ค่ะ
อืม เราดูแล้ว
ประมาณ4 ปีแล้ว
เรารู้สึกประทับใจอะไรในตัวเขาคะ
ที่แรกดูเพราะว่าแบบเพื่อนเอามาให้ดูอะไรแบบนี้ แต่พอแบบดูไปดูมาแบบประมาณ EP ที่4ที่5เนี่ยค่ะ
อืม
คือแบบเห็นความน่ารักเห็นความแบบทะเลนแล้วแบบพอเราตามไปดูในโซเชียลต่างๆแบบเนี้ยแบบเขาเป็นคนที่แบบ น่ารักค่ะแบบรอยยิ้มเป็นรอยยิ้มที่สดใสมากแบบเหมือนมีพลังให้เรา มากเลยเวลาเห็นรอยยิ้มของเขา
อืม ตลอด4ปีเรามีโอกาสได้ดูผลงานเขาแล้วเรามีโอกาสได้ไปเจอตัวจริงเขาไหมคะ
เจอค่ะ
หรอเจอครั้งล่าสุดนานแล้วหรือยังคุณเหมียว
ไปเจอ โอ้นานนานแล้วค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยก็แบบทำให้ไม่ได้เจอนานมากแล้ว
เนาะครั้งล่าสุดเราได้พูดอะไรกับเขาคะ
ใช่ ไม่น่าจะได้พูดเพราะว่าครั้งล่าสุดน่าจะเป็น น่าจะ ไม่น่าหนูจำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้จำไม่แปลว่านานมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่
<chuckles> โอเคแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้เจอกันด้วยสถานการณ์ต่างๆอย่างงี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรพูดคุยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับศิลปินของเราได้ผ่านทางไหนบ้างอะคะสำหรับด้อมนี้
ทางโซเชียลค่ะก็จะมีทางทวิตเตอร์พี่สิงห์จะเป็นคนที่ส่องทวิตเตอร์เก่งมากแบบ
เหรอ
search ชื่ออะไรแบบเนี้ยไม่ tag ก็แบบบางเรื่องก็แบบเอ้ารู้ได้ยังไงอะไรแบบนี้คือแบบเขาจะส่องแบบความเคลื่อนไหวเขาจะรับรู้ตลอดไม่ว่าแฟนคลับจะทำอะไรให้จะบอกเรื่องอะไรไม่จะบอกว่าได้งานแล้วเรียนจบแล้วหรือว่าเรื่องชีวิตประจำวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อาก็แบบว่าช่วยบรรเทาความคิดถึงไปได้บ้าง
ใช่
อืมนะคะแล้วเท่าที่เราติดตามมานอกจากความน่ารักความทะเล้นของเขาแล้วเนี่ยนิสัยอะไรบางอย่างที่แฟนคลับที่ติดตามเท่านั้นถึงจะรู้
คือเขาเป็นคนที่แบบ มี character เป็นของตัวเองหมายถึงว่า เขามีความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเป็นคนที่มีมารยาทมากๆเลยค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนและหลายๆคนมากๆในการไม่ว่าจะเป็นการยกมือไหว้การรอยยิ้มของเขาเขาจะเป็นคนที่แบบ smart นะคะแบบ
อืม
ดูดีเวลาแบบ แสดงทางด้านนี้ออกมา
อื ม ก็คือสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างงี้ก็มัดใจเราได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ล่าสุดเนี่ยนะคะมันก็มีข่าวออกมาเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเหมือนกันเนาะสำหรับสิงโตที่หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทาง GMMTV แล้ว ในฐานะที่เราเป็นสมุนของเจ้าป่าเนี่ยนะคะเรา รู้สึกยังไงบ้างและเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะคุณเหมียว
สำหรับหนูและหนูก็ว่าสำหรับหลายๆคนนะคะ
อืม
เราเคารพการตัดสินใจของพี่สิงห์อยู่แล้วแต่ว่า ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วแต่พี่สิงห์ก็ยังมีผลงานร่วมกับทางค่าย GMM อยู่อะค่ะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาส ที่ดีหรือว่าเป็นการเปิดโอกาสอีกทางหนึ่งของพี่สิงห์ที่จะได้ร่วมงานกับ ค่ายต่างๆมากขึ้นได้ฝึกฝนตัวเองได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ทำผลงานที่แบบว่า ทำตามในสิ่งที่ตัวเองฝันตัวเองค้นหาในความเป็นตัวเองมากขึ้น อาจจะแบบ ให้รู้สึกว่า เนี่ยไม่ว่าพี่สิงห์จะเลือกเดินทางไหนอะค่ะพวกเราก็พร้อมที่จะ support สนับสนุนรอติดตามผลงานพี่สิงห์อยู่แล้วค่ะแบบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยพวกเราอยู่ตรงนี้เสมอ
แล้วก็ผลงานชิ้นล่าสุดประเดิมเลยเปิดช่อง YouTube SingtoPrachaya EP
ใช่
1ไปดูมาหรือยังคุณเหมียว
ดูแล้วค่ะน่ารักมาก
ขายของหน่อยนอกจากช่อง YouTube แล้วเดี๋ยวมีผลงานอะไรของสิงโตให้เราได้ติดตามใกล้ๆนี้คะ
ตอนนี้นะคะก็จะมีฝากผลงานซีรีส์นะคะ Baker Boy นะคะกับทางค่าย GMM นะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปเนาะก็แบบฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็จะมีผลงานกับค่าย TV Thunder นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงพี่สิงห์จะเล่นเรื่องไหนหรือว่าเล่นเป็นตัวละครไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ SingtoPrachaya ก็ฝากไปกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากดู EP 1ด้วยนะคะส่วนคลิปทางช่อง YouTube นะคะก็จะมา ทุกวันที่1แล้วก็วันที่16ของทุกเดือนค่ะ
มาพร้อมเลขเด็ดด้วยหรือเปล่า
ใช่ ต้องแบบลุ้นหวยด้วยลุ้นคลิปด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
<laughs> โอเค ท้ายที่สุดนี้ค่ะคุณเหมียวแนนว่าสิงโตน่าจะมีโอกาสได้มาส่องทวิตแล้วก็ส่องแฮชแท็ก
ค่ะ
EFMFandomxSingto เนาะยิ่งในช่วงนี้น้องอาจจะแบบส่องบ่อยหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เนาะงานอีเวนต์ก็ไม่ได้มีนะ อ่ะ มีอะไรอยากจะบอกกับสิงโตต่อจากนี้ไหมคะคุณเหมียว
อย่างแรกเลยนะคะอยากขอบคุณพี่สิงห์ค่ะขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นแรงผลักดันและคอยเป็นความสุขให้กับทุกๆคน แล้วอยากบอกว่าพี่สิงห์มอบความสุขให้กับทุกคนแล้วอย่าลืมมอบความสุขให้กับตัวเองนะคะแม้ว่าพี่จะทำอะไรก็ขอให้พี่มีความสุขที่จะทำยิ้มเยอะๆพักผ่อนเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับพวกเราก็ดีใจแล้ว แล้วพวกเราแฟนคลับนะคะครอบครัวของพี่สิงโตสมุนเจ้าป่า จะสนับสนุนทุกๆผลงานของพี่สิงห์เลยค่ะ ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกก้าวที่พี่สิงห์เดินต่อจากนี้ จะมีแฟนคลับที่อยู่ด้านหลังเสมอ ไม่ว่าพี่สิงห์จะเดินไปทางไหน พวกเราจะอยู่ข้างหลังคอยเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจ ถ้าพี่เหนื่อยพี่ท้อพี่หันมาหาพวกเราได้เสมอนะคะพวกเราอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่พี่ เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ให้พวกเราได้รักค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เอาจริงนะตอนนี้สิงโตไม่รู้เหนื่อยหรือเปล่าแต่ที่รู้เหมียวว่าเหนื่อยแน่นอน
หนูตื่นเต้นนะหนูเขินมากขนาด
โอ้ หนู หนูหนูหอบดังมากเลยลูก
หนูตื่นเต้น
<laughs> เออถามหน่อยสิเหมียวแล้ว7 มิถุนายนที่จะเป็นวันครบรอบด้อมของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรไหมอ่ะ
และต้องรอติดตามทางบ้านสิงโต FCTH เลยค่ะก็จะมีกิจกรรมบอกความรู้สึกในทุกๆวันครบรอบอยู่แล้ว
หรอเออไม่แน่อาจจะเป็นแบบต้องเป็นซูมหรือว่าอะไรกันอย่างนี้เนาะตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืมโอเคเอาวันนี้เหมียวอยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ
อยากให้เพลงที่ให้สิงห์อยากฟังเพลงอย่าปล่อยมือฉันไปค่ะ อยากบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะจับมือ
อ่า
พี่สิงห์ไปตลอดจนถึงในสิ่งที่พี่สิงห์ฝันนะคะ
เอ็นดูเหมียว เหมียว
<laughs> หนูก็เขิน
เดี๋ยววางสายเหมียวหายใจเข้าลึกๆนะเหมียวเข้าใจพี่ไหม
พี่แน น
<laughs> เหมียวหายใจให้ทันนะพี่เป็นห่วงเหมียวมากโอเคไหม
พี่หนูแบบ
ยังไงยังไง
พยายามตั้งสติแล้วนะหนูพยายามตั้งสติแล้ว
เหมียวพูดดีมาก ขายของเป๊ะนะกำลังใจเป๊ะ แต่เหมียวดูเห
เหมียวหล่นมาก
มียวดูเหนื่อยมาก
เราตื่นเต้น
เหมียวไม่ว่าเป็นยังไงพี่จะไม่ปล่อยมือเหมียวไปเหมือนกันนะ ขอให้เหมียวมีสุขภาพที่ดีนะเหมียวนะ
ขอบคุณค่ะพี่แนน ค่ะขอบคุณค่ะพี่แนนเหมือนกันนะคะ
จ้าจ้าบ๊ายบายเหมียว
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มีเพียงแค่มือเปล่าที่จะไขว่คว้าดวงดาวนั้นให้เธอจะไปตามหาให้เจอ ขอเพียงมีเธออยู่เคียงข้างกัน ส่งมือ